โอ้ยเบรกมืออยู่นี่นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่เอฟ
เก็บภาพจากมุมนี้ไปหาโน้นจะได้สวยเวลามาน่ะนะ
ซีทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ วันนี้เรามาแห่เทียน
เพชรบูรณ์เลย
เข้าพรรษานะคะ งานบุญ งานบุญร่มเจียง
มีรถทะเบียนเพชรบูรณ์นี่นะทะเบียน
กวยอาเจียงนะคะ
เพชรบูรณ์เนี่ยคาอยู่นี่สี่เก้าเก้าสองเนี่ยเก็บภาพไม่ได้เลยตรงเนี้ยมุมภาพเคลียร์ไปแล้ว
เริ่มขบวนแห่แล้วนะคะ แห่ในหน้าประตูวัดแล้ว
เนี่ยจะมาจากนู้นยังเก็บภาพนี้
พระครูประกำช้างแห่งาน ขบวนแห่พระครูประกำช้างนะคะแม่แม่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อขบวนใจช้านิดหนึ่งคนที่เคลียร์รถจะได้เก็บภาพก่อนครับ
นี่พระครูประกำ
ช้าก่อนช้าก่อนนะบอกทุกขบวนช้าก่อนครับเคลียร์รถออกก่อน
แม่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เราถ่ายคลิปเอานะคะ
เอาไปมันก็ต้องตามจำยอมแล้วไม่เป็นไรไปเรื่อยไปนานแล้วไป
อันนี้พาแม่นิโคมาแห่นะคะแม่แห่งานนะ
ไม่ทันแล้วไหมไม่ถ่ายงานเน่ซุ่มเน่สำคัญสุดนะเน่ถ่ายอยู่เพื่อเตะภาพซ้ำที่สุดเลยนี่เน่ซ้ำที่สุดคือตรงนี้เลย นี่มุมนี้เลย
ขบวนแห่ ยาวมากนะคะแม่แม่วิถีวัฒนธรรมขบวนกวยอาเจียง เกรียงไกรหนึ่งเดียวในโลก มีนางรำด้วยนะคะจากวัดโรงเรียนช้างบุญวิทยาของเรานะคะ
นางรำเริ่มหายแถวแล้วนางรำ
ประตูวัดค่ะประตูวัด
ยืนจมยังอยู่นี่เอ้ย
ว้าย เอาพระใหญ่พดนี่หาทางออกบ่ได้ละกัน
สวัสดีครับ
หาทางออกบ่ได้ละนี่
ใครคอยนะ
เออ
ถ้าเปิดมาแห้งเหรอ
คอยนะเปิดเจ้านะเปิด
คอยต้องโง่อย่างคือเติงเติงมีโง่มากลับเปิด
ยันเขาด่าว่ากล้าเปิดเนาะให้ใครใคร
อยู่หันละ คอยเปิดเลยฮะเนาะ
ให้เขามาเปิดให้มืออื่นเขาจะมาเปิดให้ จะเปิดจะซ่อง
เออพ่อได้ออกได้เขาก้อนนี่ละ
อืม
น้องปลื้มก่อนเด้อครับพี่เดือนครับ ขอบคุณครับไปไป ก็จะลงกันเพราะว่าเครื่องมันร้อนแล้วมันเริ่มลายเริ่มมัว
<laughs> งานด่วนมาแบบไม่ได้อาบน้ำ <laughs>
เหตุงานคือคนขี้ข้านอ่ะตื่นนอนตื่นสายอ่ะ บ้านเมืองก็ไปหอดสายแล้วยังบ่ตื่นบ่นอนบ่ตื่น สร้างก็บ่อาบน้ำชุดก็บ่ใส่มึงว่าพุ่น
<laughs> มาแบบในชุดไม่อาบน้ำได้ใส่
เบิ่งว่าใส่กางเกงยังก็ไป
ได้ใส่หอดหลงเอาได้เข็นหอดหลวงพ่อได้มา
นั่งดีๆเนี่ยหลวงพ่อมันสิออกมานั่นน่ะ
นี่ อะไรยิน ได้บอกไกลๆเนี่ย
ก็บ่ละ ก็บ่อาบพันก็บ่แป้ง
มาแบ่งมาได้
เมียได้ลูกเป็นผัว
เออ
ฮะ
ฮะ
ทางทางก็บ่อาบ
เออ
น้ำก็บ่อาบ
เออ
บ่อาบ ฟันก็บ่เปล่ง
เออ
ได้ลูกได้เมียนะโพอยู่ ได้แล้ว
นั่งดีๆเนี่ยตึง อาบแล้วบ่ได้อันดับที่สองเลยว่ะ
<laughs> น้ำบ่ได้อาบอันดับที่สอง น้ำบ่ได้อาบแต่อันดับที่สองเงินบ่ผุนผ้าลูกมาค่ะเฮ็ดบุญ
นางสร้างกำลังมีลูกเดียว
ครับสาธุครับ
จ้าสาธุสาธุ
ภาพมันเริ่มไม่ชัดแล้วนะ
เขาเขาเขตวัดภาพไม่ค่อยชัดหรอกพ่อพจน์
สงสัยมันไหลดูแล้ว มันห้อนแล้ว มาครับ เอฟ ซี มาเด้อมาเด้อ
นี่นะคะ
ขบวนก็
ขบวนช้างของเราเริ่มเข้ามาแล้วนะคะแม่แม่ โทษค่ะ แม่นิโค ลูกข่อยมาเฮ็ดบุญแบบน้ำบ่อาบ
งานขี้ข้านนะตึง
เราใกล้ๆนี่ไหม เราวิ่งเราใกล้ๆนั้นบ่ได้ยิน เราใกล้ๆนั้นเราบ่ได้ยิน ดูนะคะแม่ ช้างเยอะมากนะคะช้างเยอะมาก
เออสับเพียร
น้องดาว
มันคือขึ้นปีนอยู่ไวๆยังถอยหลัง
แล้วก็พี่ พี่จุ๊บแจงโอ้พี่บอบอยพูดผิดก็ขอโทษนะคะ บวชช้างยาวมาก มีแต่งางา สวยๆ
มันไม่อยู่นี่เป็นเดือนแล้วมั้ง
ขบวนเรายังไม่จบนะคะแม่แม่ยาวมากนะคะขบวนเรา เจ๊ลำเราก็มาแล้วเจ๊ เจ๊ชื่นก็มาแล้ว เลยอยู่นาโนนะนาโนได้รับแขกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ หนุ่มบัวก็กำลังมา
ในเรื่องนี่
ฮะ
หางานในเรื่องนี่พลาดเลยได้นี่
<laughs> มาแล้วมาแล้วสาวโนมาในชุดสวยของพี่เลิศ
มาส่งมอบความสนุกสนานแก่ทุกท่านในวันนี้นะครับ วันนี้รถแห่ภูไทย
ชายมิ่งนะคะชายมิ่งพี่บัวชายมิ่ง
ภูไทยแบนด์ นำทีมโดย
บุญเลิศอยู่บ้าน มาตะบุญแม่นิโค มาแล้วมาแล้ว ไปแล้วแล้วเข็นหลวงพ่อไปแล้ว
ผู้นำทีมงานนะครับผมเสียงพิณหวาน
อ่าแล้วดูดูดูชุดสวยนะยืมชุดยืมชุด
นะครับ
คิดค่าชุดด้วยนะคะคิดค่าชุดด้วยคนสวย คนสวยคิดค่าชุดด้วยนะคะโอ้โหพอดีเป๊ะเลยนะคะแม่แม่ สุดท้ายนะคะเราก็นี่ พังดวงดาวนะคะพังดวงดาว แล้วก็พ่อใหญ่แก่นะคะพ่อแก่เรา คัดท้าย มาแล้วเห็นมาแล้วนะคะแม่ พระอาจารย์องค์นี้จะถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่วัด ป่าบ้านจินดานะคะแม่แม่ เราก็จะแห่อ้อมโบสถ์นะคะ นี่อ้อมวัดป่า แห่อ้อม ศาลาวัดเอราวัณนะคะแม่แม่ นี่ศาลาวัดเอราวัณของเรา งานด่วนนะคะงานด่วน ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ